สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอการบรรยาย 3 เดือนพิชิตเงินล้านกับ ไอโมเดลไลท์ ท่านที่รักครับ ทุกท่านคงจะมีความฝันและคงจะมีคำถามว่า เมื่อไหร่ความฝันของตัวเราเนี่ยจะเป็นจริงได้เสียทีนะครับ วันนี้ถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าคุณอยากมีบ้านราคา 4 ล้านบาท อยากมีรถยนต์ขับครับราคา 4 ล้าน อยากมีเงินเก็บในบัญชี 2 ล้านบาท บางคนมีลูกก็อยากมีเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับลูก อยากมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศครับ วันนี้ถ้ามูลค่าความฝันของคนเราอยู่ที่ 10 ล้านบาทครับ คำถามก็คือว่าวันนี้เราจะทำความฝันของตัวเราได้เป็นจริงได้อย่างไรนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเราเริ่มต้นจากการเก็บเงินเดือนละ 10,000 บาท เราจะใช้เวลามากถึง 84 ปีครับ ที่เราจะได้เงิน 10 ล้านบาทนั่นเอง ความเป็นจริงก็คือว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่สามารถที่จะเก็บออมได้เดือนละ 10,000 บาทนั่นเอง ทำให้ความฝันของหลายๆคนนะครับห่างไกลไปเรื่อยๆ ไม่สามารถที่จะเป็นจริงได้นั่นเอง วันนี้เราจะพูดถึงวิธีการที่จะทำให้ความฝันของแต่ละคนเป็นความจริงได้นะครับ กับ iSystem ครับ 25 2 7 3 เดือนพิชิตเงินล้านได้กับ Modern Life Team คอนเซปต์การทำงานของเราก็คือว่าครับ 25 คือทุกคนสมัครที่ตำแหน่ง basic ครับ ซื้อสินค้า 2,500 บาท เริ่มต้นจากการเป็นผู้บริโภค 2 ก็คือทุกคนหาสมาชิกเพียงแค่ 2 คนครับ วงเล็บคนที่เอาจริงเท่านั้นนะครับ 3 ก็คือ 7 ครับ ทุกคนใช้เวลาในการทำงาน 7 วัน นั่นเองนะครับ เราทำหน้าที่หลักๆของเราเพียงแค่ 3 ข้อนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้อย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองไม่มีใครเอาเปรียบกันครับทำเหมือนกัน นะครับ ลงทุนเท่ากันหา 2 คนเหมือนกันใช้ระยะเวลาทำงาน 7 วันเท่ากันเหมือนกันครับ มาดูกันครับ 3 เดือนเราจะพิชิตเงินล้านได้อย่างไรนะครับ วิธีการทำงาน วันนี้ตัวเราครับ เราเริ่มต้นที่สมัคร 2,500 บาทครับ หน้าที่ของเราก็คือแนะนำคน 2 คนภายใน 1 สัปดาห์ เมื่อเราได้ครบ 2 คนแล้วครับ หน้าที่ของเราถัดไปก็คือช่วย 2 คนเหล่านี้ครับ หาคนละ 2 คน เรามีหน้าที่ช่วยและก็สอนดูแลนะครับ 3 เรื่องช่วยสอนดูแลนะครับ ให้เขาขยายคนละ 2 คนให้ได้ และ A หรือ B เขาก็มีหน้าที่ที่ต้องไปหาคนละ 2 คน แล้วก็ช่วยสอนดูแลนะครับ เรื่องลงไป 2 ชั้น นะครับ สรุปก็คือหน้าที่หลักของเราดูแลองค์กรของเรานะครับ ภายในกรอบสี่เหลี่ยม คือคน 6 คนทำผังองค์กรของเราให้เต็มนะครับ A เขาก็มีหน้าที่เช่นเดียวกันกับเราครับ ดูแลผังองค์กรของเขาให้เต็มครับ 6 คน B เช่นเดียวกันครับ ดูแลผังองค์กรของเขาให้เต็ม 6 คนนะครับ งั้นหน้าที่ง่ายๆของเราเพียงแค่นี้นะครับหา2คนนะครับเราไม่จำเป็นต้องขายสินค้าครับเริ่มต้นจากการเป็นผู้บริโภคเพียงแค่นี้เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จกับระบบ iSystem ของเราได้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่า3เดือนคุณมีสิทธิ์ที่จะพิชิตเงินล้านได้อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อเราทำหน้าที่ของเราแล้วครับมาดูผลประโยชน์หรือว่าผลตอบแทนนั่นเองนะครับ กับ iModel Life ครับสัปดาห์ที่1คุณจะมีทีมงานทางฝั่งซ้ายนะครับทางฝั่งขวาฝั่งละ1คนครับจากการที่คุณแนะนำเองครับ คุณจะได้ค่าแนะนำ2คน500บาทนะครับค่าบริหารทีมนะครับ100บาท รายได้รวมก็คือ600บาท สัปดาห์ที่2ครับจะมีทีมงานใหม่เกิดขึ้นนะครับจากการที่คุณช่วย2คนที่คุณแนะนำมานะครับฝั่งละ2คน คุณจะมีค่าบริหารทีม200บาท Matching 10บาทรายได้รวมก็คือ210บาท สัปดาห์ที่3ครับ จะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นฝั่งละ4คน ค่าบริหารก็คือ400บาท Matching 52บาทรายได้รวมก็คือ452บาท สัปดาห์ที่4ครับมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นฝั่งละ8คน ค่าบริหารทีมก็คือ800บาท Matching 104บาท รายได้รวมก็คือ904บาทครับ รวมรายได้4สัปดาห์ครับหรือว่า รายได้เดือนแรกของคุณจะอยู่ที่ 2,166 บาท จะเห็นได้ว่าคุณสามารถที่จะคืนทุนได้ นะครับเพียงแค่1เดือนแรกนะครับจากการลงทุนเพียง 2,500 แค่นั้นเองนะครับหลังจากเดือนที่2เป็นต้นไปนะครับให้คุณใช้เงิน 2,500 top up ตำแหน่งของคุณขึ้นมาเป็นตำแหน่ง Enterprise เพื่อที่จะรับผลตอบแทนนะครับสูงสุดตามแผนการตลาดนะครับ สัปดาห์ที่5ครับจะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นฝั่งละ16คน ค่าบริหารทีมของคุณก็คือ 2,400 บาท Matching 720 บาทรายได้รวมก็คือ 3,120 บาท สัปดาห์ที่6ครับเกิดขึ้นฝั่งละ32คน ค่าบริหารทีม 4,800 บาท Matching 1,920 บาท Power Line ซึ่งเป็นค่าบริหารทีมแข่งนะครับ 4,000 บาท Double Matching นะครับ 1,201 บาทรายได้รวมอยู่ที่ 11,921 บาท สัปดาห์ที่7จะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้น ฝั่งละ64คนค่าบริหารทีม 9,600 บาท Matching 4,320 บาท Power Line 4,000 บาท Double Matching ก็คือ 3,023 บาทรายได้รวมจะอยู่ที่ 20,943 บาท สัปดาห์ที่8มีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นฝั่งละ128คนครับ ค่าบริหารทีม 19,200 บาท Matching 9,920 บาท Power Line 8,000 บาท Double Matching 7,049 บาท รายได้รวมอยู่ที่ 44,169 บาท รายได้รวมในเดือนที่2ครับ 80,153 บาท ท่านดูตัวเลขนี้นะครับ บางครั้งเราทำงานประจำมากกว่า 10 ปียังไม่สามารถที่จะมีเงินเดือน หรือว่ามีรายได้ต่อเดือนมากถึง 80,000 กว่าบาทนะครับ เพราะงั้นระบบของ iSystem เนี่ยนะครับ เพียงแค่เราแนะนำ2คนลงทุน 2,500 นะครับ แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ 7 วันนะครับ ในการแนะนำคน 2 คนนะครับ ในเดือนที่ 2 เราจะมีคอมมิชชั่นมากถึง 80,000 กว่าบาทอย่างแน่นอน สัปดาห์ที่ 9 ครับ คอมมิชชั่นรวมของเราจะอยู่ที่ 91,243 บาท สัปดาห์ที่ 10 ครับ คอมมิชชั่นจะอยู่ที่ 182,539 บาท สัปดาห์ที่ 11 ครับ คอมมิชชั่นจะอยู่ที่ 294,673 บาท สัปดาห์ที่ 12 472,262 บาท รวมรายได้ในเดือนที่ 3 ครับ 940,717 บาท ท่านที่รักครับ ผมเชื่อว่าเป็นระบบที่น่าสนใจอย่างแน่นอน ถ้าเราทำงานเพียงแค่ 3 เดือน มีรายได้ในเดือนที่ 3 สูงถึง 940,000 กว่าบาท บางครั้งงานประจำของเรานะครับ ใน 1 ปียังไม่สามารถที่จะทำเงินได้มากถึง 940,000 กว่าบาทอย่างแน่นอนนะครับ รายได้รวมนะครับ 3 เดือนอยู่ที่ 1,123,000 กับ 36 บาทครับ บางคนมีความฝันอยากจะมีรถยนต์ขับสักคันนะครับ ราคาไม่แพง อยากจะดาวน์รถสักคันนะครับ วันนี้ถ้าคุณทำงานกับระบบ iSystem ครับ ลงทุน 2,500 หา 2 คน หาภายใน 7 วัน คุณสามารถที่จะทำความฝันของคุณเป็นจริงได้อย่างแน่นอน แน่นอนครับ ฝันของคุณมูลค่า 10 ล้านอาจไม่จำเป็นต้องใช้ระยะเวลามากถึง 84 ปีครับ เพียงแค่ 1 ถึง 2 ปีกับระบบ iSystem คุณอาจจะมีเงินมากกว่า 10 ล้านได้อย่างแน่นอน อย่าเสียเวลากับเรื่องที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ จงใช้เวลาเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเพื่อหาเงินใช้ทั้งชีวิต หากคุณสนใจครับร่วมโปรเจกต์กับเราครับ ติดต่อผู้มอบวิดีโอนี้แก่ท่าน สวัสดีครับ